ค่ะก็ดูมาหลายร้านก็ถูกใจที่นี่ค่ะ
เนาะ
สวยสภาพดีไม่แบบซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรอีกค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องแนนแล้วก็เฮียไมค์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยรถในวันสุดท้ายของเดือนนะคะ ก็วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เดือนหน้าก็เป็นวันใหม่แล้วเนาะ วันนี้นะคะ น้องแนนกับเฮียไมค์อยู่ในรายการอะไรคะเฮีย
สวัสดีครับเป็นรายการปล่อยรถสวยๆประจำเดือนกรกฎาคมครับชื่อรายการว่า จะเอา ไหมล่ะ
โอเคค่ะ วันนี้น้องแนนกับเฮียไม้นะคะ จะมาทำการปล่อยเจ้านิสสันมาร์ชปี 2019 กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นโลนะคะ ลูกค้า คันนี้บอกเลยว่าได้ไปนะคะ ได้เทียบรถน้องใหม่ป้ายแดงในโชว์รูมเลยนะคะ ลูกค้าเพราะปัจจุบัน minor change ของเขาก็คือตัวนี้ แล้วก็มาอยู่กับเราวันนี้นะคะ ราคาน้องนะคะ หายไปเกือบ 200,000 เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะก็วันนี้มาตรฐานของเราก็ยังไม่ลืมนะคะ มาตรฐาน CP ของทางร้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรถคันไหนก็ยังได้มาตรฐานเหล่านี้น้องแนนให้เฮียอธิบายมาตรฐาน CP ให้ลูกค้าฟังแบบเข้าง่ายๆ เข้าใจได้เลยค่ะเฮีย
ครับผมก็มาตรฐาน 4P เนาะเกิดขึ้นมาจากเนาะ อยากให้ลูกค้าซื้อรถ โดยที่ไม่โดนหลอกนั่นเองลูกค้าเราก็จะมีสิ่งที่มอบให้ลูกค้าด้วยกัน 4 อย่าง 1 นะครับเป็น
ค่ะ
Premium Car นะครับ Premium Car คืออะไรเป็นรถสวยมีรับประกันนะครับมีรับประกันโครงสร้างคัสซี
ค่ะ
เครื่องยนต์
ค่ะ
เล่มทะเบียนเลขไมล์นะครับลูกค้า2นะครับเป็น Premium Finance นะครับ Premium Finance คือเรามีเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลลูกค้า ในการก่อนและหลังจัดสัญญาเนาะให้คำปรึกษาทั้ง Walk in ทั้งออนไลน์นะครับแล้วก็3เป็น Premium Service นะครับลูกค้า Premium Service คืออะไรคือคุณลูกค้าซื้อรถไปก็อุ่นใจเพราะทางเรามีรับประกันในส่วนของเครื่องและเกียร์ระยะ6เดือนหรือ
ค่ะ
10,000 กิโลครับ และประการที่4เนาะคุณลูกค้าจะได้รับในการออกรถครั้งนี้ก็คือ เรามีบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจเนาะไม่ว่าคุณลูกค้าจะเข้ามาจากช่องทางไหนเนาะทำอาชีพอะไรซึ่งโดยเฉพาะของวันนี้ต้องบอกคุณลูกค้าเกริ่นไว้ก่อนเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะ
คลิปวิดีโอนี้เนาะเป็นคลิป confirm ลูกค้าที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวันที่ 28ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้คือ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยากรู้รอรับชมในไลฟ์สดนี้นะครับผม
โอเคค่ะ ในส่วนนั้นเราก็ยังไม่ลืมที่จะให้ ของแถมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เนาะได้ทั้งฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ภาษีพรบนะคะ ดูแลหลังการขายให้นะคะ แล้วก็สำคัญมากกว่านั้นก็คือมีประกันไปด้วยนะคะ อุ่นใจทั้งผู้ขับและผู้ใช้เนาะเฮียแล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีหลาย ๆ อย่างเลยเนาะที่อยากให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเข้ามาลองสัมผัสนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสนะคะ น้องแนนให้ความเท่าเทียมกัน แต่อาจจะได้สิ่งของตอบแทนไม่เหมือนกัน ในการเป็นสมาชิกของไมค์กู๊ดคาร์ท่านต่อไป เดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะเฮียว่าอาชีพอะไรแล้วก็ออกรถยากไหมไปค่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าอาจจะเป็นการตื่นเต้นนิดนึงวันนี้ก็ต้องสวัสดีพี่กับแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือน้องเล็กของที่บ้านนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะนี่เลยครอบครัวผู้โชคดีนะคะ ที่น้องแนนจะมามอบเจ้านิสสันมาร์ชคันนี้ให้ไปใช้งานแล้วก็ไปดูแลเนาะ วันนี้น้องแนนอยู่กับแม่กับพี่อะไรคะแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อขวัญเมืองค่ะ
แม่ชื่อขวัญเมืองส่วนพี่ล่ะคะ
แบงค์ครับ
โอเคค่ะ แล้วคุณแม่กับพี่นี่มาจากไหนคะปัจจุบันพักอยู่ที่ไหนเอ่ย
พักอยู่ที่บ้านพลพิรามค่ะ
พรหมพิรามเนาะแล้วก็ประกอบอาชีพอะไรคะแม่เผื่อมีลูกค้าสนใจ
ค่ะประกอบอาชีพรับเหมาก่อสร้างค่ะ
รับเหมาก่อสร้างของแม่ก็คือทุกอย่างครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็อันนี้เผื่อมีใครนะคะสนใจนะคะที่จะให้คุณแม่นะคะไป ทำงานให้เนาะคือทำงานเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือ
ค่ะ
ห้องเช่าก็คือทำให้หมดเลยนะคะแล้วก็
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ถามหน่อยค่ะแม่ทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์คะ
ค่ะก็ดูมาหลายร้านก็ถูกใจที่นี่ค่ะ
เนาะ
สวยสภาพดีไม่แบบซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรอีกค่ะ
แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะแม่
ดีมากเลยค่ะดูแลดีค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือจัด ไฟแนนซ์กับธนาคารเนาะธนาคารไวไหมคะแม่
ไวมากเลย <laughs> ถามไม่กี่คำไปถึงบ้านเลย
โอเคค่ะ โอเคค่ะแล้วก็น้องแนนอยากจะให้แม่อธิบายเนาะในการที่เข้ามาชมที่ร้านแล้วก็ได้รับการ ตอบกลับไปคือเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่3คำสั้นๆเลย
<laughs> ก็ ยังไงคะ <laughs> เอาไป
ยังไงก็ได้ค่ะแม่เอาตามความรู้สึกแม่เลยว่า มาที่ไมค์กู๊ดคาร์เนาะเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกแล้วก็ดีใจไหมที่ได้รับรถคันนี้ไปแล้วก็หลังบริการเราก็มี
ค่ะ
ติดตามต่อ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะมาถึงก็ แบบว่าบริการดีแบบพูดอะไรไม่ต้องใช้เอกสารอะไรยากยุ่งยากค่ะ ก็การบริการการไปเรื่องไฟแนนซ์อะไรก็ง่ายค่ะ
โอเคค่ะ
ออกง่ายค่ะ
ได้ค่ะก็วันนี้นะคะน้องแนนก็ขอฝากน้องคันนี้เนาะแม่น้องเล็กของทางร้านซึ่งดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้ก็จะได้ส่งต่อให้ครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะ
ไปดูแลต่อนะคะ เพื่อเอาไปใช้ในกิจการแล้วก็ขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะแม่ฝากดูแลน้องต่อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าปลายเดือนแบบนี้นะคะ เดือนหน้านะคะ น้องแนนจะมาปล่อยคันไหนรบกวนลูกค้านะคะ ติดตามกดเป็นกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์มาที่การทำงานของพวกเราได้พวกเรายินดีรับฟังนะคะ เพื่อวันหน้าวันใดเนาะจะเข้ามาเป็นสมาชิกของไมค์กู๊ดคาร์อีกนะคะ
ค่ะ
น้องแนนก็ต้องขอบคุณแม่กับพี่ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย
<laughs>